นครยะลานะครับเพราะถือว่าเป็นอีกหนึ่งพื้นที่รับน้ำนะครับจากบุดีสเต็งนอกแล้วก็เทศบาลนครยะลาพอไปถึงที่บึงแบเมาะเนี่ยก็จะส่งเข้าไปสู่ แม่น้ำปัตตานีซึ่งอีกเรื่องหนึ่งที่จำเป็นนั่นก็คืออยากให้ท่านประธานเนี่ยมีหนังสือไปยังกรมชลประทานนะครับเพื่อที่จะให้เพิ่มจำนวนในการติดตั้งเครื่องสูบน้ำ นะครับอีกสิบเครื่องนะครับสถานีสูบน้ำ พี ซี บ้านจารูนะครับขนาด สามจุดห้า ลูกบาศก์เมตรต่อวิเนี่ยจำนวนอีกสิบเครื่องนะครับซึ่งท่านสมัยที่ท่านนายกเศรษฐาลงไปในพื้นที่วิกฤตน้ำท่วมรอบที่แล้วก็ยังไม่ได้รับการจัดสรรตรงนี้นะถ้าได้รับการจัดสรรตรงนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการบรรเทาในเรื่องของการสูบน้ำเข้าไปในพื้นเข้าไปในคลองแม่น้ำปัตตานีนะครับอีกด้วยเรื่องสุดท้ายครับท่านประธานครับในเรื่องของการเยียวยาขอบคุณรัฐบาลนะครับที่รับปากที่จะเยียวยานะครับแต่ผมอยากจะให้ท่านประธานมีหนังสือไปยังนายกเพื่อให้ท่านนายกสั่งการนะครับในระดับพื้นที่ในระดับปฏิบัติการ เพื่อลดนะครับขั้นตอนต่างๆไม่ให้พี่น้องประชาชนยุ่งยากเพราะพี่น้องประชาชนเนี่ยเดือดร้อนแล้วนะครับอยากจะให้ร่วม